โอ้ หอไต ฟังอ่านเที่ยวเที่ยวเลย มาถึงป่าว่างหาเห็ดแล้วเด้อค่ะเด้อ บัดนี้ยุงมันหลาย สาวย่อมีอันเห็ดความอุดมสมบูรณ์ ดอก
หัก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 
หักกะยามัน อยู่กว่าหมดลิ้นตะอันโตด
โต
โอ้ โอ้ย นี่ค่ะ
โอ้ หักพอดีเลย
งาม พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ ดอกหนึ่ง เพิ่นก็สิเริ่มโหยหาแล้วค่ะ พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ ดอกหนึ่ง พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ ดอกหนึ่ง พ้ออีกแล้วสองดอกเด้อค่ะเด้อ
ลิง ลิง
มันออกมาหลายอาทิตย์ มา พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง
มา
พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ ดอกหนึ่ง พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ ดอกหนึ่ง เห็ดมันปูเด้อค่ะเด้อ เห็ดมันปู เห็ดนี่แซ่บแซ่บเด้อ เห็ดมันปู รสชาติก็สิหวานๆ พ้ออีกแล้วเด้อค่ะดอกนี้ เห็ดนาแล เพิ่นอยากเข้าแล้ว พ้ออีกแล้วเด้อค่ะดอกนี้ พ้ออีกแล้วเด้อค่ะดอกนึง เห็ดมันปู พ้ออีกแล้วเด้อค่ะดอกนึง พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ พ้ออีกแล้วดอกนึง พ้ออีกแล้วเด้อดอกนึง มันอยู่ไสตั้ง พ้ออีกแล้วค่ะดอกนึง เห็ด นี่เห็ด พ้ออีกแล้วเด้อค่ะดอกนึง พ้ออีกแล้วค่ะ เห็ดมันปู โอ้ พอดีแซ่บเลยเด้อค่ะ ซ่ำนี้ พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ เป็นเสื้อต่อไป เกิดต่อไป อ้าว
เป็นหมากลิง
อ้าว เบิ่งเด้อค่ะ ลูกชาย นอนในแม่ เมื่อยบ่ลูก พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ ดอกหนึ่ง
โอ้ย หาพอดีเลย
ค่ะ ดอกหนึ่ง มันเป็นโจมอยู่เลยค่ะ พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ ดอกนี้ พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ ดอกหนึ่ง จุ่มๆ เลย เห็ดน้ำหมาก พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ ดอกหนึ่ง เห็ดมันปู แซ่บเด้อ เห็ดอันนี้ค่ะ พออีกแล้วค่ะดอกหนึ่งโอ้ย พออีกแล้วเด้อค่ะ เห็ดข้าวแป้ง เห็ดปวกเด้อค่ะเด้ออีกดอกหนึ่ง บ่ออกหลายๆเนาะออกเทื่อละดอกคนก็ได้ พออีกแล้วเด้อค่ะดอกหนึ่ง
งานนี้หลังจากที่ หลุดลง
เห็ดกอ ตัด ดอกหนึ่ง
กำลังจะเกิด
จักสี
หมด
เออหางหมดลิ้น ปล่อยเลยเด้อค่ะดอกหนึ่ง นี่นะคะ เด้อค่ะดอกหนึ่ง ปล่อยเลยเด้อค่ะดอกหนึ่ง
อ้าวดูมันยัง โอ้ย
ดอกงามๆ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง ปล่อยเลยเด้อค่ะดอกหนึ่ง โอ้โอ้โอ้หมดลิ้น หมดหมดหมด เบิ่งเห็ดเสาย่อที่เก็บเด้อค่ะ เริ่มสิมานแล้วเด้อค่ะ เริ่มสิมานขึ้นมาเด้อค่ะ เห็ดก่อ มารุ่นน้ำกันสิเต็ม ปล่อยแล้วเด้อค่ะดอกหนึ่ง
เกิดน้ำมันค้าง
ปล่อยแล้วเด้อค่ะดอกหนึ่ง หวานแท้เด้อค่ะแกง พออีกแล้วเด้อค่ะดอกหนึ่ง พออีกแล้วเด้อค่ะดอกหนึ่ง โอ้สองดอก สองดอกมันอยู่นำกันเด้อค่ะโอ้ ดอกนี่
ไม่แข็งเอาเถอะ
ปล่อยเลยนะคะดอกนึง
ขึ้นเนาะ
ปล่อยเลยนะคะดอกนึง
เพราะว่ามันกำลังเป็นเสื้อขึ้นเนาะ
ปล่อยเลยนะคะดอกนึง ได้เฮ็ดพอประมาณเด้อค่ะเด้อ มาประมาณชั่วโมงกว่า ก็ได้พอประมาณสำนี้เด้อค่ะ สาวย่อก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ โปรดติดตามช่องสาวย่อต่อไปเด้อค่ะ จะมีคลิปอีหยังมาให้พี่ๆน้องๆชมอีกเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ก็สิได้พากันเดินทางกลับเลยค่ะ ก็ได้พอดีแกงเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดเพิ่นก็เริ่มโรยลาแต่ก็ยังพอให้เล็มให้เก็บได้อยู่นะคะ มื้ออื่นสาวย่อจะสิขึ้นไปเบิ่งอีกบัดนี้ที่ไม้ใหม่ ทางพุ่นเขาเพิ่นก็ว่าเฮ็ดออกคือกันเด้อค่ะเด้อ